สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมะลิดีไซน์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านศุภาลัยพาร์ควิลล์ที่ซอยกันตนานี่เองค่ะ เสียงดังอย่าเพิ่งว่ากันนะคะ เพราะบ้านลูกค้ากำลังต่อเติมอยู่เลยค่ะ เสียงก็เลยอาจจะมีเข้ามารบกวนบ้างนะคะ แต่ไม่รบกวนความสวยงามของม่านเราแน่นอนค่ะ จุดนี้นะคะเป็นห้องโถงนั่งเล่นชั้นล่างเลยค่ะ เริ่มจากแบบม่านกันเลยนะคะ แบบม่านเนี่ยที่นี่ก็คือเลือกติดเป็นแบบม่านลอนรางเทปค่ะ ในส่วนของรางก็ติดเป็นรางตัวพรีเมียมเลยนะคะ ตัวแข็งแรงทนทานหนาใหญ่และที่สำคัญก็คือซับเสียงด้วย รูดลื่นรูดง่ายนะคะ แบบม่านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเนื้อผ้าค่ะ ลูกค้าชอบเป็นผ้าไหมญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าดูรีวิวมานะคะว่าอยากได้ผ้าไหมญี่ปุ่นโทนสีอ่อนนี้นะคะ คือสีตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่ง feel นี้ก็ให้ feel แบบแต่งบ้านแบบสไตล์มินิมอลนะคะ ก็คือแบบเรียบๆง่ายๆ แต่ดูอบอุ่นและสวยงามมากๆค่ะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ โซฟาลูกค้าซื้อมาก็คือแบบสีเข้ากันมากๆ ก็คือเป็นโทนสีน้ำตาลเหมือนกันอ๋อ จะบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะว่าหลังนี้คือทำผ้าม่านได้ขึ้นสุดทุกชุดเลยค่ะ เนื่องจากว่าลูกค้าติดเป็นแอร์ฝังฝ้านั่นเองค่ะ พอติดเป็นแอร์ฝังฝ้าแล้วก็คือแน่นอนค่ะบ้านเราก็จะสวยขึ้นไปอีกเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่มีจุดที่ลดระดับลงมาต่ำลงมานะคะ เพราะว่าเราจะทำขึ้นสุดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็แบ่งโซนนะคะ แบ่งเป็นโซนทานข้าวค่ะ ติดม่านได้สุดทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ สุดสวยนะคะ ก็คือแบบ สวยงามมากๆ ไม่ว่าเราจะเป็นแค่หน้าต่างครึ่งเดียวแบบนี้เราก็สามารถทำยาวถึงพื้นได้ ถ้าความสูงไม่เกินหน้าผ้านะคะ ราคาก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นค่ะ แต่ถ้าความสูงเกินหน้าผ้าเราก็ต้องต่อผ้านะคะ อย่างเช่นบ้านนี้ก็คือต้องต่อผ้า แต่หารอยต่อไม่เจอนะคะ เพราะว่ารอยต่อเล็กและสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะคะว่าติดม่านแบบไหน และดูว่าจุดบันไดเนี่ยติดม่านออกมาแล้วสวยแค่ไหนไปค่ะ ชุดของบันไดนะคะ เราสามารถทำขึ้นสุดสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของการที่ว่าลูกค้าจะให้จัดเป็นกระโจมแบบนี้สวยๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่จับกระโจม แล้วก็ปล่อยรูดได้ทั้งสองฝั่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ ดูเรียบๆง่ายๆ แต่ดูหรูดูสวยเลยนะคะ ผ้าที่ลูกค้าเลือกนะคะเป็นตัวผ้าไหมญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เป็นโทนสีใหม่ที่เราขายดีมากๆเลยนะคะ ก็คือโทนสีน้ำตาลอ่อนค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้โทนสีน้ำตาลเข้มหรือโทนสีเทาเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็คือผ้าไหมญี่ปุ่นนั่นเองเนาะ ส่วนแบบม่านนะคะที่ติดก็คือเป็นแบบลอนรางเทปค่ะ ลอนรางเทปรางใช้เป็นตัวแบบพรีเมียมเลยนะคะ ก็คือเสียงเงียบเสียงเบารูดลื่นรูดง่ายนะคะ และรางก็ใหญ่ มากๆด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ส่วนผ้าโป่งก็คือเป็นตัวที่เราแถมนั่นเองค่ะ เนื้อหนาเนื้อดีเนื้อสวยมากๆนะคะ การเลือกแบบม่านนะคะ เราสามารถเลือกได้ทั้งแยกกลางแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าแยกกลางก็คือเก็บซ้ายเก็บขวานั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นช่องบานเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บมาฝั่งเดียวได้เลย เพราะว่าไม่อยากให้เกะกะหัวเตียงใดๆนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนออกแบบตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ฝั่งนี้ที่ลูกค้าเห็นว่ามันไม่สุดฝ้าเนื่องจากเราติดแอร์ค่ะ บานไหนที่ลูกค้ามีติดแอร์นะคะ เราก็จะต้องทำผ้าม่านที่ต่ำลงมา แต่ถ้าไม่มีการติดแอร์หรือไม่ติดอะไรนะคะ เราก็จะทำขึ้นสุดฝ้าสวยๆให้แบบห้องนี้เลยค่ะ ซึ่งติดออกมาก็สวยมากๆค่ะ ไปดูห้องอื่นกันต่อเลยค่ะ ไปค่ะ ห้องนั่งเล่นโถงชั้นสองนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบมู่ลี่ไม้นั่นเองค่ะ เลือกเฉดสีโทนสีนะคะ ให้เข้ากับ บิวท์อินค่ะ และชุดนี้นะคะ กว้างประมาณ สอง เมตรเลยค่ะ เราเลยแบ่งเป็น สอง ชุดให้กับลูกค้านะคะ เพื่อการใช้งานที่สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อความแข็งแรงทนทานนั่นเองค่ะ ก็จะทำเป็นมู่ลี่แบ่งกลาง สอง อันแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ติดเป็นกล่องบางลางให้สวยๆเลยค่ะ ติดใต้แอร์ก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ ชอบห้องนี้มากค่ะ นั่งสบายแบบสวยงามมากๆค่ะ ไปดูห้องอื่นกันต่อไหมคะ ไปค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนี้ลูกค้า request นะคะ ขอเป็นผ้าม่านที่โทนสีเทาค่ะ แต่ชอบเป็นไหมญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะ เป็นผ้าไหมญี่ปุ่นโทนสีเทาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโทนสีที่จริงๆแล้วคือเราเคยติดเยอะมากๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโทนสีที่ขายดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ติดออกมาก็คือสวยมากๆ แต่อาจจะดูขัดจากเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ลูกค้าเป็นโทนสีไม้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าอยากให้มันดูเข้ากันหรือดูกลมกลืนดูมินิมอลไปหมดเลยก็คือต้องเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ห้องสักห้องที่เป็นแบบผ้าม่านสีเทานะคะ ก็เลยจัดให้เลยค่ะ ก็อาจจะดูแบบไม่กลมกลืน แต่ด้วยความตัดกันก็คือดูสวยดู modern ผสมกับมินิมอลไปเลยค่ะ ก็คือสวยมากๆนะคะ ห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะแตกต่างจากห้องนอนใหญ่ค่ะ เพราะว่าห้องนี้เราทำม่านเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือม่านลอนรางเทปสวยๆแบบเดิมเลยค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ หัวเตียงเราทำเป็นม่านพับแบบนี้ค่ะ ข้อดีของม่านพับนะคะ ก็คือจะไม่ยื่นออกมาเยอะค่ะ จะไม่เกะกะ ถ้าเรามีหัวเตียงหรือมีโต๊ะแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เกะกะเลย และที่สำคัญข้อสองเลยสำคัญมากก็คือ save budget มากๆนะคะ save กว่าการทำม่านลอนรางเทปเยอะมากๆค่ะ โทนสีห้องนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นไหมเกาหลีโทนสีเทาอ่อนค่ะ เพื่อให้ดูเข้ากันกับเฟอร์นิเจอร์ built-in ของลูกค้าแบบนี้ค่ ลูกค้าสามารถเลือกแบบม่านที่ชอบ ปรับให้เหมาะกับการใช้งานได้เลยนะคะ แบบม่านพับอยู่ในโปรโมชั่นไม่ต้องเพิ่มค่ารางค่ะ แต่ถ้าเป็นม่านลอนรางเทปก็จะมีค่ารางเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ บ้านเดี่ยวบ้านแฝดก็คือจะมีแถมผ้าโปร่งให้ไปเลย เจ็ด ชุดนะคะ และพู่อีก เจ็ด ชุดเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็คือสามารถดูรีวิวดูโปรโมชั่นหน้าเพจได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักมาสอบถามแอดมินหน้าเพจได้เลยเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะทักผ่านไลน์ก็ได้ค่ะที่ ไลน์ แอด malidesign ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ